สำหรับใครนะคะที่ชอบมาร์กหน้าสปาหน้านะคะ แนะนำตัวนี้เลย Volle sella mask ค่ะ ตัวนี้นะคะวิธีใช้นะคะนำแผ่นมาร์กออกมาจากซองนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้บนใบหน้านะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ เราค่อยๆดึงแผ่นมาร์กออกนะคะ หลังมาร์กนะคะ รู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวกระจ่างใสขึ้นเนียนนุ่มสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็ใบหน้านะคะ ยกกระชับขึ้นด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะมีสารบำรุงแบบล้ำลึก ฟื้นฟูผิวจากการตากแดด และโดนสารเคมีได้ดีมากเลยค่ะ คืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวคือแบบฉ่ำน้ำใช้แล้วนะคะ หน้าเด็กหน้าดีขึ้นยังเห็นได้ชัดเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ จะทิ้งช่องการสั่งซื้อให้นะ